จะหลุดดัก
โอ้โห
หล่นแล้ว
อ๋อ หลุดดักหลุดดัก
อื้อหือฉันกินเสร็จแล้ว
ฮอ
แล้วก็ท้องเสีย
เฮ้ยบ้าเหรอ ออกจะอร่อย
เฮ้ยชิด โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว สันขวานยักษ์นะครับผมวันนี้เราก็แบบว่าเราจะมาทำกระบับไก่ครับน้องๆรู้จักปะกระบับหรือเคบับนะครับผม แต่ดูไอ้นั่นมันเล่นอะไร เฮ้ย เล่นอะไรวะ
ถูบ้าน
ทู โอเคครับ นี่ครับทุกคนก็คือวันนี้นะครับพี่ยักษ์มีไก่สับนะครับผมเราจะทำไก่สับเราจะผัดไก่สับก่อนนะครับแล้วก็จะไปทำเป็นเคบับนะครับเคยเห็นไหมที่มันพันแป้งอันใหญ่ๆอ่ะแล้วใส่นู่นนี่นั่น น้องๆก็ดูกันนะครับว่าเมนูนี้มันทำง่ายแค่ไหนนะครับเราสามารถทำกินที่บ้านได้นะครับก็เป็นเมนูง่ายๆเลยไม่มีอะไรยากนะครับ อันแรกเลยอันดับแรกเรามาผัดไก่ก่อน แกะลงไปผัดเลยนะครับ ปรุงตามใจชอบเลยครับผม ผัดเลยครับน้องๆโอ้เตาหลิวอ่อนมาก ผัดไก่นะครับผมเราก็ปรุงปกติเลยนะครับซอสอะไรก็เหมือนที่อยากกินรสชาติแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นนะครับอันนี้ผมจะใส่แค่รสดีแล้วก็ซอสแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำมันหอยนิดนึงให้มันมีความเข้มข้นนะครับบางคนเขาจะใส่พวก อะไรอะไอ ซอสกะหรี่อ่ะผงกะหรี่
อืม
ใช่ไหมผงกะหรี่ให้มันเหลืองนะครับผมแต่ว่าเราทำกินง่ายๆเราก็ไม่ต้องใส่นะครับ ผัดให้มันสุกครับผมเดี๋ยวเราไปตัดไปตอนที่พี่ยักษ์ไปทำให้พวกมันกินเลยดีกว่านะครับ แล้วเราผัดไก่กัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ไก่ผัดแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะผัดไก่เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมผัดง่ายๆครับผมเนี่ยผัดแบบนี้ชิวๆนะจิ้ม
เราไม่มีซีอิ๊วดำสีสันก็เลยไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่
อร่อยอยู่ มาเดี๋ยวเราทำมาแรกให้น้องเกมกิน นี่ครับแป้งผมไปซื้อแป้งสำเร็จมา ต้องถามเกมก่อนว่าเกมชอบแบบไหน
อะไรอ่ะ
แบบชีสหรือว่าแบบอร่อยหรือไม่อร่อย
อะไรคือแบบอะไรเอาชีสแล้วก็อร่อยมากๆอ่ะ
โอเคอันดับแรกในนี่แป้งเดี๋ยวพี่จะเบิร์นแป้งก่อน
มี burn ด้วยเหรอพี่
ได้
โอ้ยระวังไฟ
โต อุ้ย
อุ้ย
เอ้าปกติเคบับเขาต้องแบบเสียบ
อังไฟ
อันใหญ่ๆ
ใช่
ใช่ไหม
ไหมเหรอแล้วก็หมุน
ใช่อันนั้นเราทำเขาทำขายแต่เราไม่ได้ทำขาย
อ๋อทำกินเอง
เราทำแบบกินเองแบบชิวๆเดี๋ยวเอาใหม่
อันนี้แป้งมันสุกอยู่แล้วเหรอพี่
ไฟมันไม่ท่วม
แป้งมัน
มันสุกอยู่แล้วแต่ว่าเรามา burn ให้มันดำๆสวยๆไง
โอเคต้องดำด้วยไม่เอาดำดิ
ใช่มันจะได้หอมไงแป้งรสชาติแป้ง
เอาแบบผมเอาแบบชีสเยิ้มๆไหลแบบ ได้ปะ
อ่ะได้เลยพี่จัดให้อันดับแรกเลยพี่ใส่ผักให้เองอ่ะ
เด็ด
เห็นไหมกลิ่นแป้งมันก็จะหอมๆนี่เครื่องปรุงเรา อยู่นี่
เอ้ยมีเครื่องปรุงว่ะ
เฮ้ยปกติมันต้องใช้ตีนกิน
มันต้อง
เอ้ย
มันใหญ่มาก
มื
เอาละ
อพอโอ้โห
มัน
เอ๊ะ
มันต้องกินกับมือใช่ไหม
แม่นี้เอามา เดี๋ยวมันหก
ห่อเข้าไป มือพี่ล้างแล้วแหละสะอาดใช้ได้
จริงไหมเนี่ย
ใช่
พี่ไปจับอะไรมาปะเนี่ย
ไม่พี่จับแต่หามหอมมา
ฮะหำหรือหอมเอาดีๆไม่ได้เถอะแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
เอ๊ะ มะเขือเทศเองชอบ
ชีส
นี่
มะเขือเทศใช่ป่ะ
ชีสไง
อันนี้ชีสใช่ไหม
ใช่
ชิมกัน
พี่รู้ว่าเองชอบมะเขือเทศเป็นไง เนี่ย
อ้าว
เสร็จปุ๊บเราใส่ไก่
เสร็จแล้ว ไก่เยอะเอาไว้บำรุงกล้าม
อ่า อันนี้คือไก่พี่ทำเองเลยนะ
ไอ้เหรอ
ใช่ตั้งแต่พี่ฟักไข่เลยตัวนี้
โอ้โห
ไก่ตัวนี้ตั้งแต่พี่ฟักไข่เลย
คลิปนี้ไม่เล่ามาเป็นเดือนแล้วเหรอเนี่ยฮะไก่กว่าจะโต
ใช่ 2 เดือนอ่ะกว่าจะทำคลิปนี้ได้
อันนี้ลูกเจี๊ยบหรือว่าไก่
โอ้โห
เนี่ยเป็นไง
ฮะ
เธอจะห่อได้ไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะห่อได้ไหมแต่ว่าทำแบบ super over ไว้ก่อน
ไหน
ชีส
มือล้างแล้ว
yes ล้างจริงแล้วใช่ไหม
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแบบจริงจัง
จริงจังด้วยนะ
เอาชีสไว้แบ่งอีกอันหนึ่งได้บ้างดิ
โอ้มันจะ
นี่มาเรามา
เดี๋ยว
burn แบบบางๆใช่แล้ว
เยส burn อีกเหรอ โอ้ my god เดี๋ยวคิ้วหาย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่
เอาเหรอ
เดี๋ยวคิ้วหายแก๊สหมดเปล่า
ทำไมมันโอ้
โอ้ย
เดี๋ยวพี่ปรับไฟก่อน
มันเข้ากับหั
เนโด
วพี่เหลือเกินนะพี่
เฮ้ย
เนโด
ไป
แต่ก่อนพี่ขาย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 
เอาไป
เธอก็ทำหน้าโอนหน่อย
ขายอะไร
โอ
ดิ
พี่ขายนี่เหรอพี่ขายเคบับเหรอ
้เนี่ย ไม่ขายไอเนี่ยปลาหมึกทอด
เดี๋ยวพูดทำไมว่าพี่ขาย
แล้วพูดทำไมเนี่ย
ก็ขายไงขายปลาหมึกทอด
โอ้ยไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
มันต้องแบบมีเดียม
โอ้พอแล้วฉีดไป เอาดับดับดับเดี๋ยวไฟไหม้บ้านเอายังไม่ดับอีก
นี่ มาทีนี้
ทีนี้ก็อยู่ในขั้นตอน
ห่อ
ไม่ใส่พริกไทยพี่
เอ้ยลืมเราลืมใส่ซอสได้ไหมครับ
เอ้
ไม่เดา
ซอสพริก
ยซอส
เอา
โอ้โหมันจูดจีดมาก
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยโอ้โหมันปิดอะทำไมแบบ
มันไม่เป็นเส้นอ่ะ
เธอทำไมไม่เขย่ามันลงมาก่อน
ก็เขย่าแล้วเนี่ย
ปึ๊ดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวต้องให้เธอบีบมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
อย่าบีบแรงรู้เลยถ้าบีบแรงมันจะปรวดออกมาหน่อย
เออ
ซอสแบ
โอ้ยซอสน้อยมันจะไม่อร่อยใส่ซอสเข้าไปอีก
บ
ชีส
นี่
หน่อย
อันนี้ต้องแบบมหาศาล
โอ้ยทำไมมันน่ากินจังเลย
โอ้ยน้อยไป
แค่นี้มันแพง
มันน้อย
เอ้ย มันน้อยไป
อันนี้
แค่นี้มัน
อันนี้เป็นอันนี้
มาลองเย็ด
มาลองเย็ด
เอา ลืมเปิดนั่นไง เครียดเลยกับพ่อครัว เครียดเลยเจองี้เครียดเลยเอาปิดเลยตอนนี้
นี่
บีบตั้งนานเกือบแตก โอ้ย
เอ้ยมันน่ากินจังเลย
เอ้ย
เย็ดโด
เฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่นะ
เคบับไก่สูตร
เพิ่มชีสใช่ไหม
เพิ่มชีสเลยเอา
สูตรใคร
30 บาท
สูตรบังยักษ์
นี่เป็นไงฉันจะพันแล้วนะ
ซอสอีกไหมเธอ
มันจะพันได้ไหม
ซอสอีกเหรอ
เออซอสอีกหน่อย
เอาแล้วแต่ชอบนะ
แต่ตอนนี้
<laughs>
พี่อย่าตดดี
เอาซอสพริกหน่อย
พอแล้วมัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เยอะไป
โอเค
ล้นแล้วตอนนี้
เนี่ย
พับยังไงล่ะทีนี้ เอาไปทั้งถาดเลย
พับไม่ได้หรอ
จับถาดไว้ให้ เดี๋ยวดู
ต้องกินอย่างนั้นอะ
ไม่ไหวละ
มันต้องพับกินยังไงอ่ะ
อ่ะ กินเลยอย่างนี้
ฮะ
กินแบบนั้น
งี้เลยเหรอ
ใช่
มันจะกินไงอ่ะ
เฮ้ยมันจะหลุดดัก
โอ้
โอ้โห
หล่นแล้ว
อ๋อ หลุดดักหลุดดักห่อที่
มันต้องกินยังไงอ่ะ
อร่อยไหม
ยมมากเอามอง
เอา
มันต้องกินมันต้องกิน
ปากอ้าปากกว้างคอลึกคอลึกคอลึก
โอ้โห
คอต้องลึก
เรื่องคอหรือมีชำนาญ
อย่ายกมากต้องยกหัว
เออ
ต้องเลียว
ลงต่ำ
อ่ะ
อืม
โอ้โหอันนี้คือกินให้หมดนะ
อ่ะ
ต้องกินให้หมดเพราะพี่ทำให้แบบคนละแผ่นเลย
บ้า บ้า
เดี๋ยวต้องรอสจมาอีกไอซิปกินปะ ไอซิปเอาไหม สักอันไปไอซิป ไม่ตอบไม่ตอบก็ไม่ต้องคุยกับมัน มันเป็นคือ เฮ้ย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  อร่อยปะ ได้ไหม
ไม่น่าเชื่อ
ไส้ไหลไปหมดเลย
ตักกินเถอะ
ของผมไม่ต้องเอาเยอะเหมือนแก
ไม่น่า
ตับ
ไม่เอาเยอะไม่ได้โหครัวสันขวานต้องอะไรต้องอลังการ
เชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าจะอร่อยค่ะ
มา ทำให้เอฟซีอีกอันหนึ่ง
ก็
เฮ้ยบังมึงทำไมแดกไก่วะ เอาไก่แดกได้
อ้าวถูกแล้วไง
เออบางไก่แดกได้ เฮ้ยมีรถแห่หน้าบ้าน
เฮโดเอามาอันนี้อ๋ออันนี้30 บาท
เฮ้ย
ต้องคำพอดี
เอาเองไหมเนี่ย
มันถึงจะกลับได้
ไม่ต้องเผา
เฮ้ยเฮ้ย
หล่น
รถแล้วมันหล่นแล้วนะ
เอามึงลองตูดเอามึงลองตูดเอา โอ้โหเปื้อนหมดเลยอ่ะ
นี่ร้านนี้ก็พิเศษ
อร่อยไหม
ร้านนี้พิเศษทุกคนก็เติมได้อยากเติม
เติมได้เติมได้ตลอด
ไก่ไม่พอเอาเติมไก่
เออเติมไก่เติมซอสเติมเลยเติมเอาที่สบายใจ
เติมเอง
เติมเองนะทุกคน เอาเหลือใครอ่ะไปตามพี่แบงค์กินยัง
เดี๋ยวรอสจมา
เอ้ย
ทุกคนเดี๋ยวเราไปรอสจมาอีกรอบนึงนะครับไป
แม่งเอ้ยเต็มหลังคาเลย
ต้องล้างก่อนนะตอนนั้นก็ขี้เต็มเลยอ่ะ
อะไรนกเหรอ
เป็นจิ้งจก
ซูมกูเพื่อ
โอเคครับน้องๆตอนนี้สจก็มาแล้วนะครับพี่ยักษ์ก็จะทำเคบับให้มันต่อเลยนะฮะ ทุกคนอร่อยหมดเพื่อนตอนนี้รอมึงอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวไส้ทะลักออกหมด
เองเอาแบบ
โคตรเยอะ
ธรรมดาหรือพิเศษ
ธรรมดาพอ
เอาธรรมดานะเฮ้ยรถแห่ เดี๋ยวฉัน burn แป้ง
ทำไมต้องเผาด้วยอ่ะ
เอาให้แป้งมันตึง
ใครบอก
ไม่รู้กูทำเอง
มันทำมาอยู่แล้วเนี่ย มันจะไหม้เด้
มา
ก็เรามีรถแห่
มาทีนี้ ผัก
รถแห่ไหมไอ้นี่กูจ้างมา งานศพไอ้ยักษ์
เอา
เอาเหรอ
ปากแล้วน่ะ
เออปากกูเลยแหละทำไมอ่ะ
เย็ดเคเอาเก็บไว้แดกขี้
กูฆ่ามันเอง เออ
มีวงไฮโลป่ะ
ฆ่าผัวแล้วเอาเมียไปเสียบประจานอ่ะ
โอ้ มึงนี่โหดร้ายเหลือเกิน
วงไฮโลไม่มีว่ะมีแต่วงไพ่ตอนนี้ไฮโลไม่ทำงาน เฮ้ยมึงเยอะไป
เนี่ยมึงดู
แม่ได้กินยัง
มึงคิดว่ากูทำหน้าอร่อยปะ
ก็ใช้ได้นะแต่ว่ากูว่ามึงไม่น่าจะเป็น
เป็นอะไร
เป็นงานเธอมาลองกินดิเธอ
นี่ชีส
ชีสอะไรทำไมมันเละเละขนาดนั้นอ่ะ
นี่ชีส ฉันจะ burn ชีส
ไม่เป็นตาแซ่บให้เพื่อน
แป๊บดีหมดแล้ว
ใช่ เฮ้ยมันจะไหม้หน้ากูเด้อ เปิดแก๊สแรงเกิน
โอ้โห
ฉลาดจัด แล้วก็ส่องมาทางพวกกูนี่แหละ ไหม้หมดโอ้ดูเขาทำ
<laughs> ดีแหละเมื่อกี้ก็อร่อยแบบนี้แหละ มึงเคยเห็นร้านสเต็กเขาทำไหม
เคยเห็นแต่กูไม่อยากให้มึงทำ
อ๋อ เสร็จแล้ว
แค่เนี้ย
ใช่ ซอส นี่ ชีส
ลงทาง
เฮ้ยน่าอร่อยไหม
ของไปที่ใส่
น่ากินไหม อืนน้ำลายอึกแล้ว
ไม่ได้เกินกูนั่งดูเมื่อไหร่มึงจะทำเสร็จสักที
เฮ้ยมันต้องแบบมี traction หน่อยมึงเข้าใจไหม มายองเนส
มึงใส่เยอะจัง
เอาไม่เคยกินเหรอเคบับเขาก็ต้องแบบ
เกมมันไปเข้าห้องน้ำเหรอ ท้องเสีย
เฮ้ย
เราจะกินให้มันดีนะ
กินลาบเป็นเมื่อเช้านี้มันไม่เกี่ยวกับกู
ใช่เหรอพี่
ใช่
ลาบเป็ดแต่เมื่อเช้านี่มันเย็นแล้วนะ
อ่ะยกให้ถาม
อะไร
เอากัด
เอาวางก่อนเดี๋ยวกูพัน
เอานี่ไง
มึงพันไม่เป็นน่ะ
ต้องพัน
มันพันไม่ได้นี่
มันพันไม่ได้มันใหญ่ไปไง
กับแป้งค่ะ
เออ เอาลองให้ การหมด
เอานึกว่าไปขี้
นี่อะไรฉันกินเสร็จแล้ว
นึกว่าท้องเสีย
เฮ้ยบ้าเหรอ ออกจะอร่อยเฮ้ยชีสยืดว่ะเด็ดอร่อยไหม เอาเด็ก
แบบเข้าปาก
อากาศแม่งเหมือนซ้อมลงนรกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงไม่กินด้านนู้น
ไม่มีไส้
อีเหลี่ยม
โอ้ยไม่อยากหอม
เอาคอลึกคอลึกเย็นโซ่โอ้โห โอ้โหคอคนลึกอ่ะ
ไอ้ต้องคอลึกบ้างดิไอ้แพทคอลึกไปแล้วเออ นั่นแหละ
เคี้ยวไม่ได้หรอ ดูเลย เคี้ยวไม่ได้ลึกเกิน
อร่อยไหม
พูด
ใช้ได้ไหม
พูดอะไร
เอาแบบความจริงใช้ได้ปะ คิดนานเลยมันอร่อยอะดิมันคิดนานอย่างเงี้ย กินแบบไม่ปากไม่จริงแสดงว่าแซ่บ
ยังไม่เบิร์เลย
เพียงเราหิวข้าว เราหิวข้าวใช่ไหม แกงไส้มันอยู่นี่ที่เรากินไปมีแต่ผักกับแป้ง
โอ้โหเหรอ
เฮ้ยไส้หลุดหมดแล้ว ไส้อยู่ในถาดหมดแล้ว ดูเขียว เอาเข้าไปเอาหมวดไม่ไปเลย กินไปล้างมือพอ เบอร์เกอร์คิงไออะแบบเนี้ย อ๋อขอลึกอะครับก็มาครับโอ้น้ำแตกน้ำแตนเลยวะ อร่อยไหม
โคตรเดือดเลยว่ะ
โอเคทุกคนสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมก็อย่าลืม add ไปด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสจ.นัมเบอร์วันนะครับที่เป็นเกียรติแดกให้นะครับเพราะว่าอาหารทุกครั้งที่ผมทำผมก็จะไม่ได้กินนะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
แน่ๆเลยว่ะ
บ๊ายบาย
ที่มา
<laughs>